ค่ะคลิป test สินค้า อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เอ็ม เอส ไอ นะคะ ตัวนี้พัดลม full load อยู่นะคะ test กับ จี สี่ห้าศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูประมวลผลนะคะ จี พี ยู แซด มองเห็นเป็น ห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ สี่จิกนะคะ ตัวนี้เรา test full mark ไปแล้วรอบหนึ่งนะ สองรอบนะคะ ความร้อนอยู่ที่ แปดสิบสาม องศานะคะ เดี๋ยว test อีกรอบหนึ่งรอบที่สามนะคะ ยังไม่มีดับนะคะ ตัวนี้ ระหว่างรอ test นะคะ พัดลมนะคะ เนื่องจากตัวนี้เป็นสินค้ามือสอง พัดลมจะมีเสียงดังกิ๊กกิ๊กอยู่ที่ประมาณข้างนี้ แต่ไม่ดังมากนะคะ กิ๊กกิ๊กแค่นั้นเอง เห็นไหมคะ นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ จิกจิกนิดหน่อย ตัวนี้เหลือสองตัวสุดท้ายนะคะ ขายดีมากๆนะคะ สำหรับการ์ดจอ ห้าแปดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ ช่วงนี้นะคะ นี่นะคะ ความร้อนที่ได้ออกมา test full mark รอบสามก็อยู่ แปดสิบสาม องศาไม่ดับนะคะ ผ่านนะคะ